ด้านไม่เลิกครับเขมรก๊อปแกงน้ำยาไทยส่งออกเกาหลี สวมชื่อนมบันจก แถมไม่จดทะเบียนแอบเลี่ยงภาษีครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ นั่นแหละฮะคุณผู้ชมเรื่องดีๆนะไม่ใช่เขมรแน่นอนครับ เพราะว่าเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมพี่แอนนานะครับซึ่งเป็นตัวตึงแห่งกลุ่ม AWCC เนี่ยนะครับก็ได้เล่าให้ฟังคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะกำลังเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับเนื่องจากมีนมบันจกครับนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นขนมจีนเขมรเนี่ยอยู่ในรูปแบบสำเร็จรูปพร้อมสวบนะครับมีขายในเกาหลีแล้วนะครับราคา 1 กล่อง 6 ถ้วยเนี่ย 17,000 วอนนะฮะเห็นว่าผลิตเองขายเองนะครับแล้วก็ไม่ได้วางขายในห้างร้านใดๆนะคาดว่าจะลงทะเบียนการค้าแล้วก็เสียภาษีถูกต้องนะคะย้ำว่าใช้คำว่าน้ำยานะคุณผู้ชมนะทั้งที่ตัวผู้เขียนเองเนี่ยบนโพสต์ขายของเนี่ยข้างกล่องก็ระบุชื่อซุปน้ำยาด้วยครับโดยรูปแบบการกินเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆคัพปกติคุณผู้ชมก็คือเปิดถ้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ฉีกซองน้ำยาใส่นะฮะมีเครื่องแกงแบบพีมอยู่ในนั้นด้วยนะครับต้มเสร็จเนี่ยก็จะได้ซุปสีแดงนะครับแต่ว่าไอ้นมบันจ๊อกของบ้านมันเนี่ยคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยมันจะออกไปทางสีเหมือนอ้วกนะครับก็คือเหลืองๆเขียวๆประมาณนี้นะฮะส่วนน้ำยาไทยเนี่ยมีมากกว่า 1 ชนิดนะครับแต่ที่คุ้นตาที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับอนุมานเบื้องต้นได้ก็คือสินค้าที่เขมรใช้เนี่ยก็คือเครื่องแกงน้ำยาไทยนะครับแต่ว่าต้องการจะสื่อสารกับผู้บริโภคว่าเป็นของเขมรก็คือจะก๊อปให้ซึ่งหน้านะคุณผู้ชมนะเนื่องจากตลาดเอเชียแทบทุกประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องแกงไทยวางขายอยู่หลากหลายชนิดนะครับเรียกได้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถทำแกงไทยได้นะคุณผู้ชมนะและไอ้เครื่องแกงน้ำยาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับก็เลยงงเข้าไปใหญ่เลยว่าไอ้คนเขมรที่มันรีวิวแล้วบอกว่ากินอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยแล้วก็บอกให้คนเขมรเนี่ยซื้อกันเยอะๆเนี่ยได้กลิ่นเครื่องแกงตั้งแต่เริ่มฉีกซองมาแล้วเนี่ยแล้วก็สวบจนหยดสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอว่ามันไม่เหมือนไอ้นมบันจกบ้านมึงเลยสักนิดเดียวนะครับและนี่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนอกจากความเหวอของกินมันแล้วใช่ไหมแพ็กเกจมันก็เหวอไม่แพ้กันนะคุณผู้ชมนะเพราะเอารูปพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ไปแปะนะครับแล้วก็มีตัวอักษรเขมรไปแปะนะครับแล้วก็มีคำว่าแคนโบเดียอยู่ในผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับคือกินแล้วก็บอกอร่อยก็เลยโมเมว่าเป็นของเขมรแบบนี้อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่แอนนาเขาตั้งคำถามไว้นะครับเพราะตัวผมเองก็ไม่กล้ากินเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะส่วนไอ้เรื่องที่มันพยายามจะอ้างว่าขนมจีนหรืออีนมบันจกบ้านมันเนี่ยเป็นของต้นฉบับใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอีขนมจีนเขมรเนี่ยโดนยูเนสโกเอาตีนเขี่ยทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเนี่ยพยายามจะยื่นอยู่หลากหลายครั้งหลากหลายปีมากคุณผู้ชมแต่ว่าทางยูเนสโกเนี่ยเขาก็ไม่ให้ผ่านนะครับเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันไม่เพียงพอนะอยู่ๆจะไปอ้างตรงๆเอาคลิปเก่าๆมาบอกว่าเนี่ยเป็นของเขมรมันไม่ได้นะมันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่มาตรฐานในประเทศมันนะครับมันเป็นมาตรฐานสากลนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เคยมีสมาชิกท่านหนึ่งในเว็บไซต์พันทิปเนี่ยก็ออกมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับบอกว่าขนมจีนของกัมพูชาเนี่ยนะครับหรือไอ้นมบันจกเนี่ยนะครับเคยพยายามจะยื่นขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกนะแต่ว่าตอนนี้ก็ถูกถอดออกเรียบร้อยและไอ้นมบันจกตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน list รายการใดๆเลยของยูเนสโกนะครับเริ่มต้นเมื่อต้นปี 2023 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็ยังมีรายชื่อของขนมจีนกัมพูชาอยู่นะครับหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยพยายามยื่นขนมจีนไปให้ยูเนสโกพิจารณาตั้งแต่ปี 2021 นู่นครับ โดยใช้ชื่อว่านมบันจกคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามนะครับยูเนสโกเนี่ยก็ตอบปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับแต่กัมพูชาเนี่ยก็ยังหน้าด้านคุณผู้ชมก็ยื่นแล้วยื่นอีกยื่นซ้ำๆอยู่ 2-3 ปีนะครับจนสุดท้ายทางยูเนสโกเขาก็คงทนไม่ไหวกับความดื้อด้านของมันนะครับก็เลยตัดทิ้งไปซะเลยครับ